สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพ่อกับโซกับเป้คือเก่า
<laughs> บัดดี้ค่ะมื้อนี้มื้อนี้สิพามาลักตะลินปิง
บัดดี้ Channel เป็นลิ้นปิง
ตะลินปิง
ของใครบ่รู้
คุณน่ะ
นี่นี่
เห็นบ่บัดดี้เก็บเอาเลย
หลังจากอยากกินของสมมาโดนแล้ว ถุงก็ไม่ได้เอามาป่ะเนี่ย
โอ้ เก็บเป็นพวงอ่ะ เก็บเป็นพวง
นี่พวงหน่อยเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาลักก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจ้าของเขาสิมาก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถ่ายตอนตอนกินเด้อถ่ายเบิ่งตอนกินเด้อค่ะ เดี๋ยวขอเวลาลักสักประมาณหนึ่งนาที เดี๋ยวสิมีคนมาเห็น <laughs> ได้แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวพอกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกเทื่อแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับช่องบัดดี้มาพอกันกับโซกับเป้อีกอะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราได้ไปลักตะลินปิงคนมา นี่
ไปลักมาเรียบร้อยแล้ว
พวงบอกไงเลย ไปลักมาถามเบิ่งว่าสิกินได้หรือกินบ่ได้นะอีกอย่างหนึ่ง
ว่าสิเป็นรสชาติจังใดเป็นยังไงนี่คือ
แต่น้ำลายแตก
อยากกินของสม
ท้องจะแพ้ท้อง
<laughs>
แพ้ท้องแพ้ท้องโซกับเป้แพ้ท้อง
เห็นทองยังไงนี่ว่าเป็นยังไงอ้วน
อันนี้เขาได้ได้บักขาม
มีบักขามมี
บักนาว
บักนาว มีนี่ นี่
บักกอก
บักกอกนี่
นี่บักกอก
<laughs> แล้วก็มีทะลินปิง
ตะลินปิง
แล้วก็มีบักม่วง
อ่ะ มาชมว่าเฮาสิกินได้บ่เด้อค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนะ นี่ บักองุ่นดอง
เม็ดผักกระเดาหรือเปล่า
เนี่ย
เออ เม็ดผักสะเดาน่ะ
อืม
เออ
มึงแจวเขา
ขาจะคล้องเด้อ
ตอนใส่นี่บ่ได้บ่ได้คิดหยัง อือหือ เผ็ดอยู่เด้ อืม เผ็ด
<laughs> เอ้ยมื้อนี้ลืมแนะนำมื้อนี้อยู่สวนทุเรียนค่ะ
เอ้ยมื้อนี้
สวนทุเรียนคุณเก๋ เก๋ๆเลยนี่
เขาที่จริงเขาต้องเปลี่ยนช่องใหม่เด้เพราะว่าเขาไปกินหม่องใดมีแต่
มีแต่แบบ
แปลงผัก <laughs> สวนเกษตรวะ
แถวนี้ เออสวนเกษตรบัดดี้สวนเกษตร
เป็นคลิป คลิปเกษตร
เป็นสวนทุเรียน ปีหน้าน่าจะได้ผลผลิตเต็มที่อะค่ะ
นี่
จองได้เด้อค่ะของบ้านโนนขี้เหล็กอำเภอหนองกี
บักกอกบักกอก
เป็นสวนทุเรียนแห่งแรกเลยมั้งแม่นบ่
อืม
น่าจะแม่นเนาะ แห่งแรกของบ้านนี้เด้อจะบ่รู้ของหนองกีวะอืม
อืมเบิ่งพริกใครเป็นคนเฮ็ดเนี่ย โซ ตอนเทบอกว่า อยากได้สีแดง
ไม่ได้บอกเลย
ๆบอก
เทตะเลิดเออ
อืม
เทไปแล้วแม่งกูกินได้บ่เนี่ย
เผ็ดอีหลีอือหือ
บัดนี้มึงกินตะลิ้นปิงน้ำกูแน่วะมันต้องบัดนี้มันบอกว่ามันจะบ่กินตะลิ้นปิงเด้อถ้าเบิ่งเด้อมันจะต้องมันจะต้องกินด้วย
ผสม
อืม
อืม เป็นไง
ก็ธรรมดาน่ะน้อง
บ่ ที่จริงเขามีอีก น้ำพริกหนึ่งนี่ น้ำพริกกะปิ สูตรพิเศษ
อืม
กินกับบักม่วง ยังไง
ตะลิ่นตะลิ่นปิ้ง
อือหือ
กินตะลิ่นปิ้ง
อืม
โอ้ยมันก็แสบอยู่บัดนี้เห็นว่าก็ได้ ของรักเขามันแสบจ้ะ
ไปรักเขามา ให้กินหน่อยหน่อยแท้
ลองเบิ่งเจ้าล่ะลูกพี่
สมก็น้ำส้มสายชูบ่ะ
อืมบ่ปานใด
อื้อหือหรือหวาน
หวานอยู่หวานก็พริกนั่นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินพร้อมกัน เดี๋ยว
เอา
หาเครื่องบ่
อืม
เดี๋ยวกูซดน้ำ อ่ะ อุ้ยมันจะมีแดดแย้งตาในเด้อ
เอา
ขอโทษถ้าถ้าภาพมันบ่ชัดเด้อค่ะ เอาแหม่ อุ้ยพริกนิดเดียวเอง
เนี่ย
อืม เอาดิ หนึ่งสองสาม
อืม
อืมหวาน
<laughs>
ตาหวานเลยว่ะ
ตาได้หวาน
ก็อีกหน่อยนึงนี่กูเหนียวหยอดเลยเดี๋ยวนี้บัดนี้ กินมิกซ์เราบ้าง นี่
สรุปว่าคือเม็ดอีหยัง
มิกซ์เรา
แต่เวลาเขาเอิ่นกันเขาเอิ่นองุ่นดองเด้อ
อืม จากการไปเอ็ดวิจัยมามันอาจจะเป็นองุ่นน้อย
อืม เอา ตกลงมัน องุ่นหรือสะเดา
มันเป็นองุ่น เขาล้อแกเล่นเขาเห็นแกโง่ไอ้บัฟฟาโล
ตาเจ้าของบ่
โอ้ย
อุ้ย นี่ ของสดๆจากต้น
น้ำปลาหวาน
บ่มีหนอนนำ
อีเดีย
<laughs> เนี่ย
สลัด
ไอ้หนอน <laughs> เฝ้าหลายบ่ได้ล้าง
ล้างแล้วไง
ธรรมชาติ
ล้างน้ำโอ่งมากิน
อืม ล้างอยู่หน้าฝนเมื่อกี้
อืม
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
กินไว้ไหมวะเท้า
อืมเลยบางอย่าง อืม อันนี้บักขาม
อ้าว
เฮ็ดอ่ะ
เขามีลิมิเต็ด
สนับสนับสนุน
โดยอีหยังกับบหลุด
บ่รู้สึกเขา อืม ถ้าแข่งกินน้ำกันนี่สิชนะอยู่ อืมรสชาติใช้ได้
เอ้า เขาต้องเอามึงหลอดยาวต้องกูหลอดสั้น
เออ
มึงปูดลงคืนบอกมาดิ
เออ
เย้ อุ้ยนี่เขามีทิชชู่อยู่ค่ะลืม
อันนี้บักขาม
บักขามนิโกบักขามใหญ่
เม็ดหน่อยใหญ่
เม็ดใหญ่
กินหลายก็บ่ดีเลย
เป็นยัง สิเล่นมุกบ่เนี่ย
อืม แรงนี่สิบ่ได้เล่น
เดี๋ยว
แล่นเข้าห้องน้ำกี่รอบ
หัว อ๋อ
อือหือ ใช้เฮ็ดนี่
เนี่ยค่ะ
ไม่ค่าเฮ็ด
อืม
แจ่ว
ปากแดงเลย เผ็ดปะ
งันงัน งันงัน กินดีป่ะ
อืม
เอ้า มีสองหน่วยเห็นเลือกสิเอาข้างใด
จำมกเมฆขี้เก๊กตกจางเอ้ากูจำมกเมฆ
จำก่อนจำจำแล้ว เอา
กำลังจำมกเมฆนะสู จีเจ๊กยังบ่ตกจางอยู่
อันนี้ท่านนี้มีคนจับเลย
จะมีป่ะ เอาไว้ก่อน
เออกินทองสมๆแล้วกินน้ำเย็นๆเนี่ย
<laughs> กินน้ำหลายๆ อุ้ย
สมอีหลี
น้ำแสบเต็มคอเลยอะ ไหนบัดดีกินยัง
เร็ว
ไอ้แต่ลิ้นปิงมึงนี่มึงกินไปครึ่งนึง
หืมมาเก้า
อย่ามามั่ว มาแมน กูเลยบ้า
กินไปแล้ว อือหือ
ถ้าเราไม่คิดว่ามันเปรี้ยวมันก็จะไม่เปรี้ยว
อีหลีบ่
อืม ถ้าเรา ถ้าเราไม่คิดว่ามันเผ็ด มันก็จะไม่เผ็ด
เอาจั่งซี้เราแบ่งครึ่งกันกินว่ะ มึงกินฝั่งนี้กูกินฝั่งนี้
มันเหี่ยวมากเลยแบบ
<laughs> เอ้า กูยอมกินบักนาวเลย <laughs> อือหือ
ดูหน้าเดียนนะคะ ดูหน้าเดียน เดียนจะกินหมดได้ยังไงคะ อัน
อ๋อเออกินเป็นหมู่
ขอตัวด้วยที่มันมีเสียงแอมจุดจืดจุดจืดหน่อยหน่อย
กินกับน้ำพริก อือหือแต่สมอีหลี
สมก็บังนาวเนาะ สมจังใดดอกเว้ยจะลิ้นปิงก็ได้
อ่า
โอ้ยภาษา
กินให้เบิ่งแหน่
ภาษาอะไร ภาษาได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินให้ดูน้อง พี่จะกินองุ่นนะ
ดูเสียสละกิน
หืม
บักขาม อือหือหน้านี่หน้าบักขามดอง
อืม
หลายคัก
ทำเพื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ
อือหือ
เจ้าหูบอมันสมแห้งปานใด
เอามากินขึ้นมาผสม
โอ้ยจะมาสิเหี่ยวหยอดเหรออร่อยไหมบัดดี้
อือหือ
ยังว่าอยากมาเคืองอยู่ นี่
กินหมดนี่ก็บ่ยัง <laughs> บ่ยังดอกทอง
บ่ยังแล้ว คือสิหนาเหลืองแอแม่แล้วเนาะ
ถ้ากินบักทุเรียนจิ้มแจ่วนี่เป็นจั่งใดครับ
เห็นมันบ่ แล้วถ้าทุเรียนออกเดี๋ยวเราจะมา พรีเซนต์ให้เบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ
อือหือ
ถ้าใครมองหาอ่าสวนทุเรียนอยู่แถวๆหนองกีนี่เด้อแนะนำคือสวนคุณเก๋ ทางไป ทุ่งยางหัน จะมีสวนทุเรียนอยู่
โนนขี้เหล็ก
สวนเดียวเป็นบ้านโนนขี้เหล็กเอ้ยบ้านทุ่งนางงาม
ด้านล่างก็มีเด้
สวนคุณเป๋บ่ บัดดี้ก็มีบัดดี้ก็มีด้วยเนี่ยสวนทุเรียนเนี่ย มีฮอดปอกเงาะพุ่นน่ะ แต่มันบ่ได้เฮ็ดเองดอก มีแต่พ่อใหญ่เฮ็ด
เผ็ดบ่ว่าซื่อซะ
เผ็ด
อือหือ ซึ้งบ่ อ่ะ จักหลอดไฟเป็นหลอดไฟ
เอ้ากูหลอดจัดหลอดสั้นไงมึงหลอดยาว
อันนี้ของกู
เออ เฮ้ยเหลือบักนาว บักนาวเนี่ย อืมไม่ได้กินหมกกอกเลย
อ่ะ
เอาเป็นอย่างคือเลือกเอาหน่อยๆล่ะ
พอดีคำไง ฮะ อือหือ
ไปบ่
บ่ขาด
แขวบ่ดีบ่
อืม แถวน้อยพวก
อุ้ย ปีเตอร์ บอกให้อยู่บ้าน มานำทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันก็มาอีหลี <laughs> เออปีเตอร์มาสองตัวนะ เมื่อกี้มันขี่รถมามาแลนอะไร
อืม ช่วงผมอีหยังวะ จักว่าหมามาจะใส่
แต่อยากกินน้ำหรือเปล่า
สงสัยมันเห็นเขาถือ
หมาแพ้ท้อง
ถาด อืม
อือหือ
น่ะ นาน พริกลงคอ
เป็นแน่ อันนี้แทงตาย หนาคือแดง พี่เคินไผ เคินบักทุเรียน
มันเหียดคอเมื่อกี้
ใส่ผงนัวหลายคนหรือเปล่า ผงอูมามิ
ไม่ใช่ ใส่บกพริกหรืออะไรอ่ะ ผงชูรส
อือหือ หวาน
สั่ง
อือหือ แล้ว
แขวหักเด้อ
อืม
เขาเหลือ อ่ะ ให้ คนละหน่วย เอาดิ
อือหือ
เอาให้เวลาทำใจ คุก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  คุกคุกคุก คุกคุกคุก
น้ำโคกเบิดเบิดเร็วกว่า <laughs> เบิดเร็วกว่าแนวกินอีก
เอาดิบัดดิ
อืม เฮ้ย คุกคือจังฟุตบอลคุกไปคุกมา คุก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 
คุกคุกให้หลายที่สุดคุกคุกคุก
มันเป็นเชฟเด้นะ
ล่ะ
อืม
ไหน นี่ของโซนี่ของบัดดี้
เอาของกูขึ้นหน่อยใหญ่กว่า
บัดดี้ ของกูหน่วยใหญ่กว่ามึงเบิ่งดีๆ
บ่
เออ
ปาด
หนึ่ง สอง สาม
อือหือ
อืม
อือหือ
ปากดีเองกันทีเดียวเชียว
เมื่อกี้คือมึงอธิษฐานอหย่างเนี่ย
เออ
อือหือ อือหือ
เออ จักว่าเผ็ดหรือว่าส้มน้ำตาก็แตก
อืม มีหอนใน ปิ้นหอดแขววะเนี่ย
อันนี้ กินเป็นปะ
เข้ามาก
ขอปิดท้ายเลยกัน อืม กินเป็นไหม
เป็น กินหลายเมา
ไม่เมาดอก
เขาว่าขอเกาเห็ดนี่แซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บที่สุดแล้วมั้ง <laughs> อื้อหือ
ของตัดเลี่ยน
สดน้ำ
อ่ะคนละครึ่ง
อืมเอาละ เดี๋ยวกูป้อนแล้วปะ
นี่
อ่ะ เดี๋ยวกู <laughs>
อืม มันคือบ่มมให้หมดว่ะ
แบ่งปันไง
อืม
คือเอาหลอดไปดูด
อืม
<laughs>
มันเป็นสไตล์จ้ะ
อือหือ
อู้ อี พี นี่แบบ
น้ำตาไหล
น้ำตาแตกกันเลยทีเดียว
<laughs> เอา
อ่ะนั่นเออใช่ มาหมดเด้อค่ะมาหมด
คันเบิดคือสิบ่ไหว
เนี่ยหมดหมดอยู่น้ำหมดอยู่
เบิดน้ำเบิดแต่น้ำโคก
อ่า วันนี้เราอยู่สวนทุเรียน อ่า โซกะเป้ขอ
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามรับชมทั้งในช่องทาง TikTok
แล้วก็
เพจ Facebook แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจติดตามกดไลค์เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้โซคาเป้บัดดี้สองคนเฮ็ดคลิปต่อไปเลยค่ะ
YouTube
อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ พอแค่นี้
กะมื้อนี้ กะพอแค่นี้เลยค่ะกะทุกคนชมบรรยากาศข้างหลังเลยค่ะ ส่วนตะลิ่นปิงนี่กะ จะเอากลับไปกินที่บ้านต่อแต่บ่รู้ว่ามื้อใด
อื้อหือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าลืม รอชมคลิปใหม่ของเราเนาะ
คลิปใหม่เฮาก็สิพยายามเฮ็ดมาเรื่อยๆเพราะว่ามันคือความสุขความสุขของเฮาแล้วก็ความสุขของท่านผู้ชมทุกคนเด้อ่
มื้อนี้ นี
คลิปนี้ก็ขอลากันแค่นี้เด้อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย